สวัสดีเพื่อนเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ ถ้าคุณยังวาง stop loss แล้วโดนกินอยู่บ่อยๆนะครับ คุณอาจจะยังไม่รู้เทคนิคนี้นะครับ ก็คือการวาง stop loss ในจุด safe zone นั่นเองนะครับวันนี้เราจะมีคำตอบแล้วก็มีแบบทดสอบเพื่อนๆนะครับ ลองทำกันดูว่าเพื่อนๆเข้าใจจริงๆหรือเปล่านะครับ เริ่มจากต้องทำความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ stop loss ว่าจุดที่ safe zone ที่สุดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ เริ่มจากหลักการง่ายๆนะครับ ก็คือใต้ low ของแต่ละจุดนั่นเองนะครับเราจะตัดเรื่องการล่า stop loss ไปก่อนนะครับ คลิปนี้เราจะไม่พูดถึงการล่า stop loss อะไรทางนั้นนะครับ ปึ๊บสิ่งที่ปลอดภัยนะครับ เห็นกันอยู่ก็คือใต้ low นะครับ แบบนี้ ใต้ low ทุกจุดนะครับ คือจุดที่ปลอดภัยใต้ low กับใต้ high นะครับ ในส่วนที่2นะครับก็คือส่วนที่เป็น volume confirm นั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับ แล้วผมก็พูดไว้ในคลิปหลายๆคลิปนะครับ ว่าผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการวาง stop loss เนี่ยนะครับ แล้วผมก็ลืมนะครับแล้วเมื่อวานนี้มีเพื่อนๆคอมเมนต์มานะครับ ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่าโอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาทำให้ดูค่อนข้างละเอียดละกันนะครับเริ่มมาจากนะครับเอาแบบเห็นง่ายๆนะ volume นะครับ2จุดนี้ volume 2จุดนี้นะครับ เป็นจุด safe zone ของเพื่อนๆนะครับ ที่จะวาง stop loss ผมพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่าให้เราเนี่ยพยายามนะครับ ใช้จินตนาการแล้วก็ผสมมันลงไปนะครับ สิ่งที่คุณจะได้มันจะออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้ครับปึ๊บแบบนี้ปึ๊บงงไหมเพื่อนๆหวังว่าจะไม่งงนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเดี๋ยวเอาใหม่นะ ตรงนี้นะครับปึ๊บแล้วก็ตรงนี้จะเป็นประมาณนี้ปึ๊บหรือว่าจะแบบนี้นะครับสิ่งที่เพื่อนเห็นตอนนี้นะครับ ผมใช้หลักๆก็คือ2ที่นะครับ คือ volume ตรงนี้นะครับ แล้วก็ volume ตรงนี้นะครับปึ๊บผสมกันบวกกับไอ้พวกตรงนี้นิดหน่อยนะครับปึ๊บมันอาจจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้แล้วนี่ก็คือจุดปลอดภัยของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ มันไม่ยากเลยถูกไหมเพื่อนๆ หรือว่าบางคนอาจจะยังงงนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมมีแบบฝึกหัดให้นะครับ ง่ายๆแต่ตอนนี้ให้ดูกันคร่าวๆนะครับ 1 นี่คือจุดปลอดภัยนะครับ เมื่อราคาเบรกนะครับ ถ้าเพื่อนเทรดปึ๊บอาจจะเข้าตรงนี้นะครับ จุดที่ safe ก็คือตรงนี้นะครับ แต่อันเนี้ย time frame จะใหญ่หน่อยนะครับ เลยจะทำให้ stop loss ของเพื่อนเนี่ยมันจะดูกว้างนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะย่อ time frame ลงไปเล่นนะครับ แล้วเราจะมีแบบทดสอบให้เพื่อนๆโอเคเรามาเริ่มกันที่ชาร์ต3นาทีนะครับเพื่อนๆ ผมไม่สามารถที่จะทำทุกตัวอย่างออกมาได้นะครับ ผมไม่สามารถที่จะทำ1นาที 5นาที 10นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมอาจจะต้องเลือกอย่างหนึ่งผมเลยเลือกกลางๆนะครับ ที่ time frame 3นาทีนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อนๆ ทุก time frame มันใช้งานคล้ายๆกันนะครับ เพียงแค่คุณดูให้ออกแค่นั้นเองนะครับ เรามาเริ่มกันจุด safe zone ของเราคือตรงไหนนะครับ ถ้าเราจะ short หรือเราจะ long เนี่ย มันดูตรงไหนนะครับ1นะครับ ตัวอย่างนี้ผมอยากเริ่มจากการ short นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยาก short จุดนี้ยังไม่ต้องสนใจเทรนด์นะครับ แค่ต้องการ short จุดที่ปลอดภัยคือตรงไหน เฉลยนะครับ มีจุดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะ short ก็คือจุด A ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะ short มีแค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เป็นจุด safe zone stop loss ของเพื่อนๆนะครับ นอกเหนือจากนี้ไม่มีนะครับ ราคาได้เบรกไปหมดแล้วนะ ก็ไม่ใช่เรื่องดีที่จะ short นะครับ ผมแค่ยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าถ้าเพื่อนจะ short เนี่ยจุด safe อยู่ตรงไหนนะครับกับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะ long หรือว่าเข้า buy นะครับเพื่อนๆจะวางจุด stop loss ตรงไหนนะครับ เพื่อนๆคิดว่าจุด A หรือจุด B นะครับ คือจุด safe zone ของ stop loss ที่สุดนะครับ ผมใช้คำว่าที่สุดก่อนนะ อาจจะเห็นได้ตรงกันนะครับว่าแน่นอนนะครับ มันก็เป็นจุด A อยู่แล้วนะครับ มันเป็นจุดที่ safe มากเลย มันอยู่ใต้ low นะครับ แล้วมันก็อยู่ใต้ volume เต็มไปหมดเลยนะครับ ถูกต้องนะครับ นี่คือจุดที่ safe ที่สุด แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนลองสังเกตตรงนี้นะครับ volume ตรงนี้ volume นะครับ ตรงนี้ bear break นะครับ 2 จุดนี้ แล้วก็จุดนี้นะครับจะเห็นว่าถ้าเพื่อนตีเป็นโซนเนี่ย มันจะได้โซนออกมาเป็นประมาณนี้นะครับปึ๊บ แบบนี้ งงไหม หวังว่าจะไม่งงนะครับ เพื่อนๆ ผมพยายาม slow ที่สุดแล้วนะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเราได้ทำการชนกับ volume หลายๆจุดด้วยกันนะครับ แบบนี้ ชน ชน 3-4 จุดนะครับ ประมาณนี้ ทำให้ stop loss ของเพื่อนๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่จุด A อีกต่อไปแล้วนะครับ แล้วเราก็จะ stop อยู่ที่ประมาณจุดที่มองไม่เห็นนะครับ ก็คือจุดตรงนี้นั่นเองนะครับปึ๊บ เดี๋ยวเราจะลบแป๊บนึงเพื่อนๆจะเห็นว่าเรา stop loss เราไม่จำเป็นต้องอยู่จุด A ต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่าโซนตรงนี้มันไม่ควรเบรกแล้วนะครับ เราไม่มีเหตุผลที่จะต้องวาง stop loss ให้มันห่างไกลขนาดนั้นนะครับ มันจะเป็นการดัน target ของเราให้มันต่ำลงด้วยนะครับ แล้วเราก็จะเลือกที่จุด B นั่นเองนะครับ จุดนี้หลายคนอาจจะมองข้ามนะครับ แล้วอาจจะยังงงนิดนึง ไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อนๆอยู่กับผมก่อน เดี๋ยวผมมีให้อีกหลายตัวอย่างนะครับเรามายกตัวอย่างนี้กันนะครับ stop loss เราควรอยู่ต่ำกว่าจุดนี้นะครับ ปึ๊บอาจจะเป็นแบบนี้นะครับอาจจะเข้าเทรดเมื่อเบรกตรงนี้นะครับ stop loss แค่ประมาณ เหลือพื้นที่นิดหน่อยนะครับให้ราคาหายใจนิดนึง ปึ๊บอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับหรือว่าอาจจะครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ target อะไรก็แล้วแต่นะครับเรามาลอง run กันดูว่าราคาเนี่ยมันจะเบรกไหมนะครับ ปึ๊บ ราคาไม่กลับมาด้วยซ้ำนะครับมาแล้ว แต่ไม่เบรกนะครับเพราะมันคือจุด safe ของเรานั่นเองนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเราควรเผื่อ ช่องว่างให้ราคาหายใจนิดหน่อยนะครับอันนี้อาจจะน้อยไปด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมีอาจจะ wick ลงมาแบบนี้นะครับทำให้เราแตกได้ <laughs> โอเคเราก็อาจจะครึ่งหนึ่งประมาณนี้นะครับปึ๊บแล้วก็ run ไปเพราะนี่คือจุด safe zone ของเรานะครับแล้วเราดูจากอะไรเราดูจาก volume ที่มันชนกันหลายๆที่นั่นเองนะครับแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปวางให้มันห่างไกลให้มันกิน target เรานะครับ เดี๋ยวลอง run ให้ดู ก็จะเห็นว่า ราคาไม่กลับมาแล้วนะครับราคา test เพียงแค่จุด B นั่นเอง ซึ่งคือจุด safe zone stop loss ของเรานะครับแล้วเพื่อนสามารถใช้เทคนิคนี้ในการหาจุดเข้าได้นะครับหรือว่า เป็นการหาจุดที่วาง stop loss ก็ได้นะครับได้เหมือนกันทั้งสองนะเราไปตัวอย่างต่อไปนะครับตัวอย่างนี้นะครับถ้าเพื่อนจะเข้า long นะครับ จุด safe zone ให้เพื่อนๆดูที่ volume ก่อนนะครับเราจะเห็นจุดนี้เราจะเห็น ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น4จุดที่มี volume เด่นขึ้นมานะครับแล้วตรงนี้เนี่ยมันอยู่เหนือจุดของเราไปแล้วนะครับ แบบนี้ ซึ่งถามว่าอันเนี้ย short ได้ไหมก็ได้นะครับ long ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับเทรนเป็นขาขึ้นแต่ล่าสุดนะครับ bull trap เราจะยังอยู่ที่การวาง stop loss ก่อนนะครับเพื่อนๆเรายังไม่มั่ว topic นะครับ <laughs> ก็ถ้านะครับเพื่อนๆจะเข้า long จริงๆ จุดที่ safe ก็คือผสมกันเข้าไปนะครับจุดเหล่านี้ ปึ๊บตรงนี้นะครับตรงนี้ผสมผสมผสม ผสมเข้าไปให้หมดนะครับแบบนี้ มันก็จะออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็ปรับแต่งนิดหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่คือจุด safe ของเรานะครับถ้าเราจะเข้า long แล้วถ้าเราจะ short ล่ะ ถ้าเราจะ short นะครับนี่คือจุด safe ของเรานั่นเอง ปึ๊บแบบนี้นะครับ นี่คือจุด safe zone ของเรานะครับถ้าเราจะ short ถ้าเราจะ long นี่คือจุด safe zone ตัวอย่างนะครับก็ถ้า short ก็ short ได้เลยนะครับ จะเจอแท่งนี้ปุ๊บ เห็น trap ปุ๊บ short ปึ๊บ stop เนี่ยประมาณนี้นะครับ target ก็ แล้วแต่นะครับก็เพื่อนๆก็จะเห็นว่า มันก็ค่อนข้างอันตรายนะครับเพราะเราไม่ชนจุด volume อยู่ดีนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับปึ๊บถ้าเข้า short เรียบร้อยนะครับ ก็ <laughs> มันก็บางทีมันก็ work นะครับ บางทีมันก็เบรกนะเพื่อนๆ มันก็ไม่ได้ไอ้นี่เสมอไปนะครับ ผมก็เอาตัวอย่างการแพ้มาให้ดูบ้างนะครับ ว่ามันไม่ได้วิเศษถึงขั้นให้เพื่อนๆไม่โดนเลยนะครับ ก็อันนี้จะเห็นว่าเทรนด์มันเปลี่ยนนะครับ แล้วก็จุด save ของเรายังอยู่ที่เดิมนะครับอ่ะเราลองลบปึ๊บ ถามว่าเราแพ้แล้วเราทำอะไรได้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า volume มันขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับทำให้จุด save เราเนี่ยอยู่ที่เดิมนะครับทำให้เราสามารถเข้า buy ตรงนี้ แล้วจุด save อยู่ต่ำกว่าแท่งนี้ ใช้จุด save เดิมนะครับ โดยการ switch position จาก short เป็น long นะครับ แล้วก็เทรดแค่นั้นเองนะครับ เพราะนี่คือจุด save ของเรานั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูตัวอย่างกัน ราคามาไหม มาแต่ไม่เบรกนะครับ ก็จะเห็นว่าจุด save ของเรามันใช้ได้นะครับ แล้วก็สามารถ reuse ได้นะครับ <laughs> เมื่อราคามันเบรกขึ้นไปนะครับ จุด save เรายังอยู่ที่เดิม พยายามลองฝึกนะครับ เพราะว่าผมมั่นใจว่าถ้าเพื่อนๆใช้แรกๆนะครับ อาจจะยังตีมั่วๆนะครับ อาจจะยังตีโพยตีพายนะครับ <laughs> ตีไปเรื่อยเปื่อย แต่ก็พยายามฝึกนะครับ พยายามดูที่ volume นะ แล้วก็ลองค้นหาดูนะครับ ว่าตรงไหนที่มันชนกันปะทะกันบ่อยๆนะครับ แล้วเราก็พยายามตีกรอบให้มันอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วนั่นคือจุด stop loss ที่ safe ของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ หลักการนี้ใช้ได้กับการเทรดเหมือนกันนะครับ เมื่อคุณเห็นแบบนี้ปุ๊บ คุณอาจจะเห็นราคาเบรก คุณรอราคากลับมานะครับ แล้วคุณก็เทรดขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ผมยังไม่ลงลึกไปเรื่องของ price action ในการเข้าเทรดอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าพวก confirmation อะไรอย่างเงี้ย อาจจะยังนะครับอ่ะเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีจุด save อยู่ 2 จุดนะครับ นี่คือจุด save ที่ 1 นี่คือจุด save ที่2นะครับ คือใต้ low ใต้ high นะครับ แล้วก็เพื่อนๆอาจจะยังไม่สังเกตนะครับ ว่าเรามีจุดลับๆนะครับ จุดหนึ่งที่มันเป็น safe zone ให้เพื่อนๆได้นะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับปึ๊บแบบนี้นะครับ นี่คือจุด save ที่หลายคนจะมองไม่เห็นนะครับ หลายคนอาจจะมองเห็นว่าตรงนี้คือจุด save ตรงนี้คือจุด save นะครับ หารู้ไหมนะครับ จุด save มันอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเทรดแล้ว stop แบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าvolume มันขึ้นตรงนี้นะครับปึ๊บมาชนอีกรอบนึงขึ้นอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็มีหลายอย่างนะครับ ให้เพื่อนๆ confirm ปึ๊บอาจจะเส้นตรงนี้นะครับแบบนี้ปึ๊บ จะวาดออกมาเป็นประมาณนี้นะครับนี่คือจุด safe ของเพื่อนนั่นเองนะครับเมื่อเทรดก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสมมุติอยากลองนะครับ สมมุติอยาก buy ปึ๊บอาจจะ stop ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ target อะไรก็ว่าไปนะครับอาจจะ target จุด safe ต่อไปนะครับหรือว่า target ไปเลยก็ได้นะครับ ปึ๊บแบบนี้นะครับแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้อง วางใต้ low ใต้ high อีกต่อไปนะครับเราเพียงแค่รู้ volume แค่นั้นเองนะครับมาดูกันว่าราคามันจะเบรกเราไหมนะ ราคา target นะครับแต่ผมอยากเห็นว่ามัน เบรกโซนเราไหมนะครับ จะเห็นว่าไม่มาชนเลยด้วยซ้ำนะครับปึ๊บจุด safe ต่อไปนะครับตรงนี้นั่นเอง มาดูกันยาวๆปึ๊บเดี๋ยวหาจุด safe ต่อไปให้ดูนะครับ ถ้าจะวาง stop loss ปึ๊บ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  ขออนุญาตนะครับ ใช้เวลานิดนึงตรงนี้นะครับจุด safe ไม่จำเป็นต้องใต้นี้นะครับ ปึ๊บมาดูซิว่าราคาจะทำไงนะครับเบรกไหม ไม่เบรกนะครับเพียงแค่ชนเท่านั้นเองนะครับ แล้วเราก็จะหาจุดใหม่ไปเรื่อยนะครับมันก็ จะมีให้เพื่อนๆเล่นเรื่อยๆนะครับโดยที่ราคาเนี่ยจะไม่พยายามราคาเนี่ยจะไม่ค่อยจะผ่านจุด safe เรานะครับ มีผ่านบ้างนะครับเพื่อนๆมันไม่ใช่ เวทมนต์นะครับมันไม่ใช่ <laughs> ผมไม่ใช่ Market Wizard นะครับที่จะ safe 100% นะครับผมก็มีแพ้บ้างนะ มันก็จะมีจุดให้เพื่อนๆเล่นบ่อยๆนะครับเพื่อนๆคงจะเห็นไอเดียประมาณนึงนะครับจากคลิปนี้ก็พยายามปรับใช้นะครับปรับหาจุดเข้าจุดออกนะครับหรือว่าลองฝึกกันไปนะครับ พยายามอย่าทำให้มันซับซ้อนนะครับถ้าเพื่อนๆเห็น volume มัน มั่วซั่วเต็มไปหมดนะครับเห็นมัน ผมเข้าใจนะเพื่อนถ้าเพื่อนเทรดแรกๆนะครับอาจจะเห็นโหอะไรครับพี่แม่งเหมือนกันหมดเลยผมจะไปเลือกจุดไหนนะครับก็พยายามเลือกที่จุดที่มันขึ้นมาจริงๆนะครับอาจจะเนี่ยแบบเนี้ยนะครับที่มันสูงจริงๆไอ้พวกนี้ก็เราอาจจะมองข้ามไปนะครับแบบเนี้ยมองข้ามไปนะครับเลือกจุดที่มันเด่นขึ้นมาจริงๆแบบเนี้ยนะครับ ปึ๊บอะไรประมาณนี้นะ พยายามอย่าซับซ้อนนะครับเพื่อนๆถ้าเห็นตลาดอาจจะเป็นแบบนี้นะครับบางวันคุณก็จะเห็นตลาดเป็นแบบนี้นะครับมันเป็นเรื่องปกติ ถ้าคุณยัง เพิ่งหัดใช้นะครับหรือว่าเล่น volume ใหม่ๆนะครับคุณก็จะงงว่าอะไรครับเนี่ยแม่งโอ้โหเหมือนกันหมดเลยนะครับจะเทรดยังไงก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆก็ลองเนี่ยนะครับดูจุดที่มันเด่นขึ้นมาจริงๆนะครับถ้ามันไม่เด่นก็ไม่ใช้นะครับสองจุดนี้นะครับ จุด safe zone stop ก็ นี่นะครับวาดมันลงไปนี่คือจุด safe stop ปึ๊บ ราคาก็ไม่ผ่านนะครับแค่นั้นเองนะครับมันก็จะไม่มีใครมาล่า stop loss เพื่อนๆแล้วนะครับเพราะว่ามัน safe นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับวิดีโอมันอาจจะ สั้นไปไหมนะครับ เห็นเพื่อนขอมาขอยาวๆนะครับ ก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ อ่ะโอเค